สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Frau Schulz ค่ะ วันนี้อยากจะพาทุกๆคนไปเดินชมบรรยากาศความงามริมฝั่งแม่น้ำไรน์ในช่วงฤดูร้อนของประเทศเยอรมนีค่ะ ว่าบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำไรน์นี้จะสวยงามขนาดไหน อยากจะให้ทุกๆคนได้เห็นบรรยากาศกัน ไปชมกันเลยค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะเดินจากที่บ้านไปริมฝั่งแม่น้ำไรน์ค่ะ เพราะว่าในระยะทางจะไม่ไกลมาก เดินเป็นประจำค่ะ ออกกำลังกาย ไปเลยค่ะ บลัมเบอรี่ป่า เยอะมากเลยค่ะ อันนี้กำลังลูกสีเขียว พักสักครู่เข้าป่าหา ลูกเชอรี่ป่าเก็บก่อน เยอะมากเลยค่ะ ไม่มีใครเก็บ เก็บเชอรี่ข้างทาง โอ้ยดกมากเลย ไม่มีใครเก็บ จะหล่นไหมเนี่ย จะหล่นน้ำไหม ได้มาแล้ว อุ้ยหล่น ไปค่ะ เดินทาง ต้นนี้ลูกสีแดง ชิม หืม หวาน หวานมากๆ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ริมฝั่งแม่น้ำไรน์กันนะคะ Sie gucken Wasser viele.
In den Bergen in Schweiz oben sehr viele Regen.
ตอนนี้เรามาถึงริมฝั่งแม่น้ำไรน์กันแล้วนะคะ ฝั่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นฝั่งประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็ฝั่งที่มองเห็นไกลๆฝั่งนู้นค่ะ เป็นฝั่งของประเทศสวิตนะคะ วันนี้น้ำในแม่น้ำไรน์เยอะมากค่ะ ฝนตกสองสามอาทิตย์ที่แล้ว ตกตลอดทั้งอาทิตย์เลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ริมฝั่งแม่น้ำไรน์ สองข้างทางนี้ก็ฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับฟาร์ม อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งริมแม่น้ำ ต้นไม้ก็จะเยอะหน่อยค่ะ ตรงนี้ต้นไม้จะบัง มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวไปข้างหน้า เดี๋ยวค่อยไปดูวิวที่สวยๆ โอ้ อากาศดีๆเขาออกมาหากิน ตอนนี้เราเดินมาถึง สะพานข้ามเขตแดนระหว่างประเทศเยอรมนีและก็ประเทศสวิตนะคะ อันนี้เป็นสะพานสำหรับ รถยนต์ใช้สัญจรไปมาค่ะ อีกมุมหนึ่งที่สามารถมองเห็นสะพานข้ามไปฝั่งสวิตได้นะคะเนี่ย แม่น้ำวันนี้ไหลแรงมากๆ ที่มองเห็นข้างหน้านู้นนะคะ ตรงนั้นเป็นสะพานไม้นะคะ อายุเก่าแก่มากกว่า สองร้อย ปี เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สะพานไม้นู่นกันค่ะ แล้วก็จะข้ามไปฝั่งประเทศสวิต ไปค่ะ เราจะแวะเข้าไปดื่ม กาแฟกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นป้อม ป้อมปราการ แล้วก็มองไปฝั่งนู้นก็จะเห็นสะพานไม้ค่ะ แต่ขอพักดื่มกาแฟสักครู่ค่ะ ไปค่ะ ป้อมอันนี้สูงมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้เขาปิด ตอนนี้เข้ามาในบริเวณ อ่า เหมือนเป็นปราสาทเก่าของขุนนางอะค่ะ ขุนนางตั้งแต่สมัย สมัยกรุงโรม ฮัลโหล เดี๋ยวพาไปเดินดูตรงปราสาทก่อนนะคะ เดี๋ยวแวะฝั่งนี้ดีกว่า จะได้มองเห็นชัดๆ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นปราสาทของขุนนางในสมัยกรุงโรม แต่ตอนนี้ได้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ ไปค่ะ ไปดื่มกาแฟกัน ตอนนี้นั่งอยู่ที่ร้านกาแฟแล้วค่ะ หลังจากที่รัฐบาลอนุญาตให้ห้างร้านเปิดทำการได้แล้ว ก็จะมีผู้คนออกมานั่งดื่มชากาแฟ อันนี้ไวท์ช็อกโกแลต ตอนนี้เราเดินมาถึงทางขึ้นสะพานแม่น้ำไรน์กันแล้วนะคะ อันนี้ให้ดูทางยาวใกล้ๆ
Freust du dich schon, rüber zu laufen wieder?
ตรงนี้ทางขึ้นบันได ก็จะเห็นมีแม่กุญแจ เนี่ยค่ะ เป็นเหมือนแม่กุญแจเป็นสัญลักษณ์ของคู่รักอะค่ะ ที่สลักชื่อแล้วก็เอามาคล้องไว้ที่ราวบันได เหมือนกับให้ความรักคล้องกันอยู่ยาวนานตลอดไปอะไรประมาณนี้ละค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปสะพานแล้วก็จะข้ามไปฝั่งสวิตนะคะคล้องความรักค่ะ เขาก็จะสลักชื่อ ทางขึ้นก็จะมีสอง สามด้าน ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง ด้านซ้าย ด้านขวา ถ้าเราขึ้นมาฝั่งสะพานนี้ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะรถจักรยานก็เยอะค่ะ อันนี้ เดี๋ยวมาดูวิวข้างบนสะพาน มองจาก บนสะพานนะคะ อันนี้ฝั่งขวา เราจะมองเห็น ปราสาทของขุนนางตั้งแต่สมัยกรุงโรมค่ะ แล้วก็มองเห็นโดม ไม่ใช่โดมสิป้อมปราการ ป้อมแล้วก็เรือ นู่นค่ะที่มองเห็นไกลๆนู่นก็คือสะพานข้ามไปฝั่งสวิตนะคะ เป็นสะพาน ที่รถใช้สัญจร เดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายมั่งค่ะ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย เนี่ยค่ะ ที่มองเห็นไกลๆนู่น อันนู้นจะเป็น เขื่อนนะ เขื่อนผลิตไฟฟ้า อันนี้จะเป็นโบสถ์ แล้วก็หอนาฬิกา ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดิน ไปประเทศฝั่งประเทศสวิตแล้วก็เดินกลับนะคะวันนี้ เราจะไม่เดินเข้าไปในเมืองสวิตนะคะ สะพานไม้นี้มีความยาวอยู่ที่สองร้อยเมตรนะคะ ตั้งอยู่ที่ เมืองบัสกิ้งประเทศเยอรมนีแล้วก็ เมืองสไตน์ประเทศสวิต ตอนนี้ถึงฝั่งประเทศสวิตแล้วนะคะ เมืองสไตค่ะ อันนี้เมืองสไตนะคะ ประเทศสวิต เดี๋ยวเราจะเดินกลับนะคะ วันนี้เราจะไม่เข้าไปในเมืองสวิตนะคะ พาทุกคนมาถึงแค่สวิตฝั่งสวิตแค่นี้ค่ะ ตรงนี้ฝั่งสวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะ ฮัลโหล ตอนนี้เรายืนอยู่ฝั่งสวิตก็จะมองเห็นฝั่งเยอรมันนู้นนะคะ ริมฝั่งแม่น้ำไรน์ เห็นไหมคะ สวยไหมวิวธรรมชาติ เดี๋ยวซูมให้ดู มองเห็นบ้าน อันนี้โบสถ์นะคะ นี่โบสถ์ แล้วก็หอนาฬิกา นั่นค่ะ มองเห็นป้อม ที่อยู่ฝั่งประเทศเยอรมนี แล้วก็เรือที่จอดอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปที่เขื่อนกันนะคะ ตอนนี้เราเดินมาถึงเขื่อนกันแล้วนะคะ ไกลมากพอสมควร เดี๋ยวเราจะเดินกลับกันแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำไรน์สวยถูกใจกันมั่งหรือเปล่า ถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราลากันด้วยบรรยากาศ ริมฝั่งแม่น้ำไรน์กันค่ะ สวยๆค่ะ